สวัสดีครับ ผมโอมาริโอเมาเร่อครับ skateboard ล่ะครับ ก็เป็นกีฬาที่โอเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ เวลาเล่นแล้วแบบ มีความสุขครับ เป็นตัวของตัวเอง ตอนเด็กๆประมาณม.3 อะไรเงี้ย อยากเป็นโปรครับพี่ มีคนเป็นสปอนเซอร์เราอยากมีคนให้รองเท้าเราใส่ มีสเก็ตให้เราแบบสนับสนุนเราให้เราเล่น เพราะว่าโอคิดว่าตรงนี้มัน ทำให้เรามีกำลังใจมากเลยครับ เราเล่นมา4 ปีล้มเป็นร้อยๆครั้งนะครับ กว่าจะได้แบบท่าทุกวันนี้ครับ รักมากที่สุดกันเนี่ยครับ เห็นอยู่นี่ไหมครับ ตัวซิมสันครับ เหตุที่ชอบเพราะว่า ตัวลูกชายของมันชื่อบาสเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ก็มันจะชอบเล่น skateboard ครับ บ้านเหรอครับ มีประมาณ 200-300 ตัวครับ เซตนี้โอ้ก็ไปเดินตลาดที่ไปบ่อยๆครับ แล้วก็ได้ ฟุกไปเจอมาครับ โอ้ก็จะซื้อเก็บเรื่อยๆครับ เพราะว่าเหมือนเป็นรางวัลชีวิตครับ เวลาแบบทำงานเหนื่อยๆมาเห็นแล้วเราก็ เหมือนได้กลับไปตอนที่เราเด็กๆ ตอนเราอยากได้ ตอนนี้เรามีเงินซื้อก็ซื้อเก็บไว้ครับ พอมันก็มีเสียงไม่เหมือนกันหมดเลยครับ ลูกชายครับชื่อบาส บางคนจะงงครับว่าหน้าฝรั่งทำไมเลี้ยงปลากัดอะไรเงี้ย ชอบฮิปฮอปทำไมฮิปฮอปมาเลี้ยงปลากัด เด็กสเก็ตเลี้ยงปลากัดอะไร ก็ ปกติครับเพราะโอ้โตมาตอนเด็กๆชอบเลี้ยงปลาครับพอสอนให้เลี้ยงปลาเป็นคนใจเย็นอะไรเงี้ยพอใจร้อนเลี้ยงปลาใจเย็นขึ้น ก็ได้รางวัลแบบสวยงามครับแบบได้ถ้วยได้ใบประกาศ ก็แอบตั้งบ้างบางตัวครับ ตั้งเองกับเบฟอะไรเงี้ยครับ เบบี้ไมโลอะไรเงี้ยครับหน้ามันเหมือนลิงมากครับ ถ้าจะให้พูดประกาศผมพูดได้ชั่วโมงนึงครับพี่ ถ้าเปรียบโอเป็นดอกไม้นะครับ โอคงเปรียบตัวเองเหมือนดอกกล้วยไม้ครับ เพราะมันมีหลายแบบหลายสไตล์มาก ดอกมันนานๆจะออกมาทีโอว่าของสวยงามนานๆจะให้ดูทีดีกว่า ถ้าดูบ่อยๆมันจะเบื่อครับ พูดถึงกูลิโกะก็พูดถึงคิดถึงแท่งแท่งนึงครับ เป็นขนมปังครับ ที่โรงเรียนเวลาเราเรียนเนี่ยครับ เพราะว่าคุณครูจะไม่ให้กินอาหารอะไรเงี้ยครับ ไม่ให้กินอาหารในห้องเวลาเรียน เราก็เป็นเด็กที่เวลาครูห้ามอะไรเราก็จะทำใช่ไหมครับ เราก็จะแอบไปใต้โต๊ะ แล้วเวลาครูเผลอหันมาเขียนกระดานเราก็หยิบขึ้นมากินกันครับ อัลมอนด์ครับ มีอัลมอนด์ใหญ่ๆโรยอยู่ครับแม่โอรู้ว่าโอชอบอะไรเงี้ยแม่จะซื้อมาให้กินตลอดครับ